Hi everybody วันนี้นะคะก็จะพาไปตลาด Christmas ที่ Edinburgh ที่สกอตแลนด์นะคะ เครื่องเล่นอันนี้คือคนต่อแถวเยอะมาก ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปเล่น อ้าวแล้วจะพูดทำไมคะอีสัสหมาตัวนี้คือน่ารักมาก น้องเดินมาให้เราลูบเลยอะโคตรจะน่ารัก นี้เป็นบรรยากาศในเมืองนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราก็จะไปกินข้าวกันก่อน อันนี้นะคะทางเดินไปร้านอาหาร คือประดับไฟสวยมาก คนก็เยอะมากเช่นกันนะคะ นี้เรามากินร้านอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ เดินไกลมากร้านนี้ โซนนี้จะเป็นโซนเอเชียนะคะที่เรามากิน อันนี้ซูชิแซลมอนโรลแล้วก็มีหอมเจียวทอดอร่อยมาก อันนี้คือราเมนชามใหญ่มาก อันนี้อร่อยมากเป็นเนื้อตุ๋นสตูอะไรสักอย่าง ที่ร้านเห็นเราเป็นคนเอเชียก็เลยให้พริกเพิ่มมานะคะ อันนี้ระหว่างทางเดินไปร้านชานะคะ นี่ก็คือแวะซื้อของนิดหน่อยนะคะ ซื้อ earmuff กับผ้าพันคอมาเพราะว่าเราลืม แล้วก็เลยมาซื้อใหม่ อันนี้แวะที่ร้านขายของฝากที่สกอตแลนด์นะคะ ก็คือจะมีของหลายอย่างมาก แล้วก็จะมีร้านแบบนี้อยู่ทั่วทั้งเมืองเลยนะคะ ของก็คือจะมีถูกมีแพงสลับกันไปนะคะ บางอย่างก็คือถูกเวอร์ บางอย่างก็คือแพงเกินเหตุนะคะ จากร้านนี้เราได้ ornament นะคะ ที่ตกแต่งต้น Christmas earmuff แล้วก็ผ้าพันคอ แล้วก็ spoon place นะคะ ที่ใส่ช้อนเวลาเราทำอาหาร เราหมดไป สี่สิบ กว่าพาวด์นะคะ เราไปมาหลายร้านมากนะคะ ไอ้ร้านอะไรแบบนี้แบบร้านขายของฝาก แต่ว่าร้านนี้คือมีของเยอะที่สุดแล้ว แล้วก็น่ารักมากๆ ornament ก็จะมี สี่ พาวด์ถึง เจ็ด พาวด์นะคะ เป็นราคามาตรฐานเลย อันนี้เรามาถึงร้านชาแล้วนะคะ เราเคยกินร้านนี้ที่ฮ่องกงแล้วแบบก็อร่อยดีนะ สั่งมาแล้วมันรสชาติเหมือนขนมไทยเลยอะ ขนมอะไรสักอย่าง รสชาติเหมือนกะทิกับอัญชัน แก้วนี้ ห้า พาวด์นะคะ อันนี้เรามาถึงตลาด Christmas ที่ Edinburgh กันแล้วนะคะ งานใหญ่มากแล้วก็คนเยอะมาก เขาก็จะมีการจัดกิจกรรม Christmas ในแต่ละสัปดาห์นะคะ ก็จะมีร้องเพลง งาน Christmas สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ การชิมวิสกี้นะคะ แล้วก็จะมีการแสดงต่างๆด้วยนะคะ ในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีกิจกรรมไม่เหมือนกันนะคะ ที่เรามาเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการจัดงาน Christmas พอดีนะคะ ก็เลยไม่มีอะไรให้ดู งานอันนี้ก็คือจะมีเริ่มตั้งแต่สิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ยาวไปจนถึงอาทิตย์ก่อน Christmas นี้เรามาลอง mulled wine กันนะคะ ไวน์ร้อนที่ดื่มกันในช่วง Christmas
So we got like mulled wine. It's not bad. It's just like super sour and it's not sweet. So I think if you like it, you like it. <laughs> <laughs>
Disgusting!
อันนี้ราคา หก พาวด์นะคะ ในงานก็จะมีเครื่องเล่นด้วยนะคะ ถ่ายรูปแบบนี้ก็ สิบสาม พาวด์นะคะ ห้าร้อย กว่าบาท อันนี้เรามาลองแซลมอนอร่อยมาก มาพร้อมกับ potato salad อันนี้เราเดินมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นฝั่ง Art Gallery นะคะ คือที่จัดงานใหญ่มาก แล้วก็แบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ ของกิน ของฝาก แล้วก็เครื่องเล่น เรามาลองร้านนี้นะคะ เป็นเวเฟอร์ คือแพงมากแบบว่า เก้า พาวด์ ถ้าจะ add topping เพิ่มก็คือบวก หนึ่ง พาวด์นะคะ ชิ้นนี้เราจ่ายไป สิบ พาวด์เวเฟอร์อันนี้ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ คือเธอต้องเลียยันกระดาษเลยกินกระดาษเข้าไปด้วย มันฝรั่งทอดอันนี้ที่เมืองไทยขาย ยี่สิบ บาทนะคะ ที่นี่ไม่รู้ขายเท่าไหร่แต่น่าจะแพงเพราะเป็นตลาดคริสต์มาส อาจจะประมาณ ห้า พาวด์ของกินในงานก็คือมีเยอะมาก แล้วก็แบบว่าไม่ค่อยซ้ำกันแบบว่าหลายๆร้านเหมือนที่ตลาดที่เมืองไทย ก็คือจะมีซ้ำกันแค่ สองสาม ร้านอะไรแบบนี้ แล้วร้านที่ไม่ซ้ำใครเลยก็คือมีเยอะมาก อันนี้คือชอบมาก อันนี้เรากำลังจะเดินไปอีก park หนึ่งนะคะ อันนี้คือน่ารักมากแบบว่าเขาให้เด็กวาดรูปแล้วก็เอามาโชว์ที่งานตลาดคริสต์มาสนะคะ อันนี้ก็จะเป็น park เครื่องเล่น ก็จะมีเครื่องเล่นหลายอย่างเลย แล้วก็มีเครื่องเล่นแบบเป็นเครื่องเล่นหวาดเสียวด้วยนะ อันนี้อยู่ตรงหน้าน้ำพุนะคะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ไม่ได้เช็ค แล้วก็จะมีปาเป้าด้วยนะคะ เหมือนที่เมืองไทยเลย มีทั้งเครื่องเล่นสำหรับเด็กและก็สำหรับคนโตเลยนะคะ เฮอริเคนหรือทอร์นาโดอะไรสักอย่างที่เหมือนจะมาเปิดที่เมืองไทยใช่ไหม คือมันดูหวาดเสียวมาก อากาศก็ค่อนข้างหนาวนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาก็แนะนำใส่เสื้อผ้ามาหนาๆเลย อันนี้เราใส่ Heattech คือโคตรจะอุ่น อันนี้เรากำลังเดินไปร้าน Harry Potter กันนะคะ ร้านขายของฝากของ Harry Potter อันนี้คือมีอยู่ทั่วทุกเมืองใหญ่ๆของสกอตแลนด์เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือ Harry Potter มาถ่ายทำที่นี่นะคะ ก็เลยจะมีของฝากของที่ระลึกของ Harry Potter แบบอยู่ทั่วทุกมุมเมืองเลย ราคาก็แพงใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้คือไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นของถูกลิขสิทธิ์ไหม ถ้าเกิดใครเป็น Harry Potter fan แล้วก็อยากได้ของฝาก ก็คือมาเปรียบเทียบตรวจสอบราคาของที่นี่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีอยู่ทั่วทุกเมือง It's time to go home. That's it for today. Thanks for watching.